การไฟฟ้านครหลวงค่ะร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ในการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและบริหารจัดการพลังงานค่ะ นายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงร่วมกับดร.นิภาโสภาสำริดอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ได้ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและบริหารจัดการพลังงานระหว่างการไฟฟ้านครหลวงกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์โดยมีคณะผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงานร่วมกันเป็นเกียรติในพิธีณห้องประชุมอาคารคณะศิลปะวิจิตรสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จังหวัดนครปฐมการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและบริหารจัดการพลังงานภายใต้สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เพื่อให้สอดคล้องกับการมุ่งสู่การเป็นสถาบันสีเขียวโดยมีการยึดหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยการอนุรักษ์พลังงานการบริหารจัดการพลังงานใช้พลังงานสะอาดและพลังงานทดแทนสนับสนุนให้มีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตลอดจนการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตการกักเก็บพลังงานการจ่ายพลังงานการบริหารจัดการการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสู่การเป็น smart microgrid เพื่อเป็นการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงานในอนาคตโดยการไฟฟ้านครหลวงค่ะได้มีการส่งเสริมสนับสนุนการปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เพื่อเพิ่มเสถียรภาพของระบบใหม่ ในเรื่องของระบบไฟฟ้าให้ดียิ่งขึ้นสอดคล้องกับแผนแม่บทของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เพื่อเป็นแลนด์มาร์คอาร์ตแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครรวมถึงทำการสนับสนุนการติดตั้ง solar rooftop และระบบการบริหารจัดการพลังงานให้แก่สถาบันและหน่วยงานในสังกัดทั่วประเทศมุ่งสู่การเป็นสถาบันสีเขียวและเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้อีกด้วยค่ะ